สวัสดีครับ วันนี้ทางกลุ่มของเรานะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับบทบาทวิชาชีพเภสัชกรรมนะครับ ซึ่ง ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ จะแบ่งหลักสูตรใหญ่ๆออกเป็น สอง สาขานะครับ สาขาแรกนะครับ จะเป็นสาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมนะครับ ส่วน สาขาที่สองนะครับ ก็คือสาขาเภสัชศาสตร์นะครับ ในสาขาแรกนะครับ ก็คือสาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมนะครับ จะดูแลผู้ป่วย ในสถานพยาบาลต่างๆนะครับ ส่วนในสาขาวิชาเภสัชศาสตร์นะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามสาขาย่อยๆนะด้วยกันนะครับ หนึ่ง สาขาเภสัชกรรมเทคโนโลยีนะครับ และสอง สาขาการค้นพบและพัฒนายานะครับ และสามนะครับ ก็เป็นสาขาเภสัชศาสตร์ สังคมและการบริหารนะครับ ซึ่งในแต่ละสาขาก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งทางกลุ่มของเรานะครับ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับสาขาการค้นพบและพัฒนายานะครับ โดยเราจะเจาะลึกลงไปในด้านภาควิชาจุลชีววิทยานะครับ
ในวันที่ฝนเปลี่ยนเป็นเมฆขาว อากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใคร มือเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกันและ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย อาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้ง แต่ขอแค่เธอ ขอแค่เธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอล้าหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน
จากที่ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าเภสัชกรนั้นมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง ทางภาคจุลชีววิทยาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับ อย่าง ภาควิชาจุลชีววิทยาเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น
พอเราเรียนภาคนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพได้หลากหลายแนวทางหลากหลายสาขาด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ทำงานตามโรงพยาบาลจะเกี่ยวกับพวกไอเดนเชื้อเชื้อโรคที่ก่อโรคนะครับหรือว่าอาจจะงานโรงงานตามอุตสาหกรรมก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาคภาควิชานี้ก็จะไปอยู่ตามแผนกพวก คิว ซี หรือว่าเป็น Quality Control เป็นการควบคุมคุณภาพการผลิตนะครับให้ให้ปราศจากเชื้อหรือว่ามีจำนวนเชื้อเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หรือประการที่สามเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาลัยตามมหาลัยต่างๆแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนซึ่ง เราสามารถประยุกต์แล้วก็ทำงานได้หลากหลายสาขาตามที่เราต้องการ คือภาคนะครับ
จุลชีววิทยา เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ อ่าและนี่ก็เป็นห้องพักของพี่ปริญญาโทนะครับ ซึ่งเขามาจากหลากหลายมหาวิทยาลัยด้วยกัน แล้วมาเรียนต่อในภาคอ่าปริญญาโทที่สาขานี้ที่คณะเภสัชจุฬานะครับ
เธออยู่ตรงนี้ โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝัน
อ่าและนี่ก็คือสภาพภายในของภาควิชาจุลชีววิทยานะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีห้องแลบให้ทำการวิจัยเนี่ยหลากหลายห้อง แล้วก็ประกอบด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีราคาแพงนะครับ หลากหลายเครื่อง
โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเพื่อรอวันนั้น วันที่มีเธออยู่ตรงนี้ ข้างกันคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกัน
นี่ก็คือห้องแช่เย็นห้องใหญ่ห้องหนึ่งที่จะใช้เก็บพวกอาหารเลี้ยงเชื้อ เพลทหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำแลบนะครับลองเข้าไปดูด้านในได้เลยครับ
คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอนคนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองให้งอชอบงอนตุบป่องจะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นนั้นมีจริง ว่าเอา เฝ้ารอ ว่าเอา
หลังจากที่เราได้ไปเดินดูรอบๆภาควิชากันแล้วนะครับ เราก็จะมา อธิบายถึงบทบาทหน้าที่ทางด้านจุลชีววิทยาเนี่ยว่าเภสัชกรสาขาวิชาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง คำถามที่มีอยู่ใจตอนนี้คือจะถามว่าทำไมเราถึงต้องสนใจในเชื้อโรคพวกนี้ด้วย อย่างเช่น เอาไปทำอะไร แล้วก็เชื้อโรคพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นยาได้หรือเปล่าคำตอบก็คือสามารถเอาไปใช้เป็นยาได้
เราสามารถนำมาเชื้อพวกนี้มาใช้ประโยชน์ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นยาต้านเชื้อแบคทีเรียโดยกันหรือยาต้านเชื้อรา หรือจะเอาสารที่ผลิตจากเชื้อเนี่ยคือต้องรู้ก่อนว่าเชื้อเนี่ยนอกจากตัวมันที่เป็นพิษหรือมีประโยชน์แล้วเนี่ยสารที่มันสร้างออกมาเนี่ยเป็นการเราสามารถเอาน้ำน้ำพวกนั้นเนี่ยมาทดสอบฤทธิ์เพื่อหาเป็นยาต้านมะเร็งได้หรือว่า ยาต้านจุลชีพ ต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งเชื้อที่เราค้นพบมาอยู่ในปัจจุบันนี้มันยังเป็นส่วนน้อยมากของเชื้อโรคที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ซึ่ง พูดได้ว่าเลยมีน้อยน้อยกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเชื้อโรคทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นโอกาสในการศึกษาค้นคว้าต่อไปเพื่อหาเชื้อโรคใหม่ๆ เชื้อ ที่สามารถมีประโยชน์ ให้กับเราเนี่ยใหม่ๆได้อีกนะครับ
หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถนำเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมาผลิตเป็นยาได้ แล้วก็จะมาพูดถึงขั้นตอนในการค้นหาหรือว่าการวิจัยเกี่ยวกับยาชนิดใหม่ที่ได้จากเชื้อจุลินทรีย์กันดีกว่า ขั้นแรกก็คือการค้นหาแหล่งของเชื้อโรค ส่วนเชื้อโรคที่เราต้องการเนี่ยก็คือจะมักจะอาศัยอยู่ที่ตาม ดินแหล่งดินต่างๆที่อุดมสมบูรณ์ก็คือเชื้อโรคเนี่ยก็ต้องความก็ต้องการอาหารที่อุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับมนุษย์เราเหมือนกัน
จากที่เราได้แหล่งดินที่เป็นต้นกำเนิดของเชื้อที่เราจะต้องการหาแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ จะต้องเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยจำเป็นต้องมีอาหารในการเจริญเติบโตนะครับ ในอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยจะมีต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือว่าของเหลว นะครับ สอง สองอย่างนี้จะมีส่วนที่เหมือนกันคือข้างในจะเป็นสารอาหารที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อ พวกจะเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆ พวกคาร์บอนไนโตรเจน อะไรพวกนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้แหล่งของเชื้อโรคแล้วก็เตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแล้วเนี่ย ขั้นที่สามก็คือการเพาะเชื้อให้เจริญในบนอาหารเลี้ยงเชื้อซึ่งเราจะสามารถแยกเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่งออกมาได้ นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการเก็บแหล่งเชื้อโรคเนี่ยจะนำมาเพาะเชื้อโรคภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากการเก็บจากที่แหล่งเนื่องจาก สภาวะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าสภาวะต่างๆนะที่เราเก็บไว้ก่อนที่เราจะมาทำการเพาะเชื้อโรคเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ดังนั้น เราก็เลยเก็บเชื้อโรคจากแหล่งดินแล้วก็นำมาเพาะเชื้อโรคภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากการเก็บ
ต่อไปหลังจากที่ได้เพาะเชื้อลงในอาหารเลี้ยงเชื้อแล้ว เชื้อที่ขึ้นที่อ่างของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดด้วยกันที่ สภาพเหมาะสมกับการเจริญเติบโตก็ขึ้นได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็จะแยกแยกเชื้อที่เราต้องการนะครับ โดยทำการสกรีนเบื้องต้นดูก่อน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำการทดลองนี้เนี่ยเราควรจะต้องศึกษาลักษณะ รูปร่างสันฐานสีสันของเชื้อที่เราต้องการจะแยกมาก่อนด้วย อพอเราแยกคร่าวๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ แยกจากเพลทรวมเนี่ยมาใส่เพลทใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นการ การการทำให้เชื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเชื้อที่เราต้องการ อย่างยกตัวอย่างก็พวกเพลทที่เพิ่งได้แสดงไปนะครับ เป็นจะเห็นว่าเป็นเชื้อชนิดเดียวนะครับ ไม่มีเชื้อชนิดอื่นเจือปนอยู่เลยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะมีลักษณะอยู่แตกต่างต่างๆกัน ก็แล้วแต่ รูปร่างของเชื้อที่เราต้องการ
หลังจากที่ได้คัดแยกเชื้อเป็นเชื้อเดี่ยวๆแล้วนะครับเราก็จะมาค้นหาว่าเชื้อชนิดไหนเนี่ยหรือว่าเชื้อตัวใดเนี่ยสามารถผลิตสารที่สามารถนำมาทดสอบฤทธิ์ได้ โดยที่ฤทธิ์ในการทดสอบเนี่ยจะสามารถเอาไปทดสอบอย่างเช่น ทดสอบฤทธิ์ต้านจุลชีพ หรือว่าสามารถทดสอบฤทธิ์การเป็นยาต้านมะเร็งก็ได้นะครับ
ใช่ปะ
อ่ะหลังจากที่เรานำสารที่เชื้อผลิตเนี่ยไปทดสอบฤทธิ์ได้แล้วเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการต่างๆนานาอย่างเช่น การพัฒนาสูตรตำรับ การพัฒนาความคงตัวของสารที่สกัดได้จากเชื้อเนี่ยจน ออกมาเป็นยาชนิดใหม่ ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเกิดจากการค้นหาทางด้านจุล
สามสี่
ตัวอย่างเช่น การพัฒนาสูตรตำรับ การพัฒนาทางด้านความคงตัว หรือว่าการทดลองในสัตว์ทดลองจนไปถึงการทดลองในคนเนี่ย ก็คือจะผ่านกระบวนการต่างๆนานาใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีจนกว่าจะได้เป็นยาตัวใหม่ขึ้นมา แต่จุดเริ่มต้นของการค้นคว้ายาใหม่เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากจุลชีววิทยาแบบนี้นี่เอง
สี่อ่ะ
จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เราจึงเป็นภาพที่ให้เห็นถึงความสำคัญบทบาทความสำคัญของภาคจุลชีววิทยานะครับ ซึ่งเป็น สาขาหนึ่งของเภสัชกรที่มีความสำคัญไม่น้อยไม่น้อยกว่าสาขาอื่นในด้านการค้นคว้ายาใหม่ นะครับ และนี่ก็คืออีกบทบาทหนึ่งของเภสัชกรที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ
มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป